มาดูกันค่ะ ใบหน้าเริ่มที่จะแห้งที่พอกไว้นะคะ ที่มาร์กไว้ เริ่มจะแห้งแล้ว เริ่มที่จะลอกได้แล้วนะคะ ทีนี้เรามา ทำการลอกกันดูนะ ลอกมาร์กกันดู ลอกมาจากลำคอนะคะ ใช้การลอกขึ้นนะคะ โอเค ลอกขึ้น ดึงขึ้น ถ้ามาร์กน้อยไปมัน บางไปอาจจะลอกยากนะคะ นิดนึงก็ไม่ต้องกังวล ก็ใช้กับ ล้างหน้าด้วยน้ำอุ่นได้เลยนะคะ ถ้าแห้งดีแล้วก็จะ ลอกเป็นอย่างนี้นะคะ เป็นแผ่นออกมาเลยนะคะ ก็ เริ่มการลอกเลย นะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอกกันดู ลอกจาก ลำคอขึ้นไปเลยนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มลอกได้แล้ว เดี๋ยวมาลอกกันนะ แล้วพอลอกเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราดูกันว่าใบหน้าภายหลังการลอกนี้จะเป็นยังไงนะ โอเค นี่ ช่วงคาง เห็นไหมคะ เริ่มที่จะลอกแล้ว อาจจะรออีกนิดนึงให้แห้งอีกนิดนึงก็จะได้สามารถลอกได้ง่ายขึ้นนะคะ โอเค ถ้าใครครบเวลาแล้วรู้สึกว่ายังออกไม่ได้ลอกไม่ได้นะคะ ก็รออีกนิดนึงให้เขาแห้งเซ็ตตัวและแห้งมากขึ้นนะคะ ก็จะสามารถทำการ ลอกได้ง่ายขึ้น เดี๋ยวเราดูความแตกต่างนะคะ อาจจะให้เห็นความแตกต่างแล้วระหว่าง ลอกแล้วกับยังไม่ลอกเป็นยังไง โอเค นี่ค่ะ ใบหน้าภายหลังที่ มาร์กเรียบร้อยแล้วนะคะ โอเค ดูซิ ความแตกต่างเป็นยังไงบ้างนะ โอเค เป็นไงคะ หน้า ใสขึ้นเลย หน้าเนียนใสขึ้นนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลอกกันลอกเบาๆ ลอกขึ้นนะ อันนี้อาจด้วยลง ครีมบางไปนิดนึงพอกมาร์กบางไปนิดนึงนะคะ เลยทำให้ลอกเป็นเล็กๆน้อยๆ เพราะการพอกนี่ไม่ต้องพอกเยอะนะคะ เห็นไหมคะ เห็นความแตกต่างหรือยัง ระหว่างที่ลอกแล้ว อันนี้ใบหน้าข้างที่ลอกแล้วนะคะ อีกข้างหนึ่งยังไม่ได้ลอกโอเค เดี๋ยวเราก็ดึงลอกไป เป็นไงคะ จมูกข้างที่ลอก เห็นความแตกต่างครึ่งซีก ให้เห็นความแตกต่างเลย ระหว่างข้างที่ลอกกับข้างที่ไม่ได้ลอก เนื้อก็บางเบาเห็นไหมคะ นิ่มด้วย ใบหน้านิ่มขึ้นเลย เมื่อกี้ระหว่างรอหน้าแห้งก็แอบไปทานข้าวมาเล็กน้อย หนึ่งอิ่ม โอเค เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาหรือเสียประโยชน์เนาะ ถ้าเห็นไหมคะ ถ้ามาร์กติดไรผมเนี่ย เวลาดึงออกเนี่ย อาจจะเจ็บนิดนึง ก็ใช้วิธีการล้างได้ หรือว่าน้ำอุ่น น้ำร้อนนะคะ ล้างหน้าได้ น้ำอุ่นอุ่นๆดีกว่านะคะ นี่ โอเค เห็นไหมคะ ลอกแล้ว เป็นไงคะ ใสเลยเห็นไหม โอ้โห มหัศจรรย์จริงๆ หน้าใสขึ้นมาเลย ทำบ่อยๆก็จะทำให้หน้านวลเนียนนะคะ โอเค เห็นไหม เห็นไหม ผ่องใสขึ้นมาเลย ทำบ่อยๆหน้าก็นวลเนียนเนาะ เพียงแต่ว่าระวังอย่าให้เข้าดวงตาเท่านั้นเองนะ เห็นไหมคะ หน้าสดใสขึ้นมาเลย หน้าดูสว่างด้วยเนาะ นะคะ โอเค ลอกแล้วเนาะ เหลือสุดท้ายอะไรผมเนี่ย โอเค ถ้าเพื่อให้การลอกง่ายนะคะ ก็คืออาจจะต้องมาร์คให้หนากว่านี้เล็กน้อยนะ เพื่อที่จะให้ลอกได้ง่ายขึ้นนะคะ พอแห้งแล้วสามารถลอกได้ง่ายขึ้น อันนี้ก็ลอกได้ เช่นกัน อันนี้เหลือตรงลายๆผม เดี๋ยวเราจะล้างออกนิดนึงนะคะ ด้วยน้ำอุ่นเนาะ หรือใครมีน้ำเย็นน้ำจากที่อาบน้ำผสมกันก็ได้ หรือใครไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ ก็สามารถที่จะต้มน้ำผสมกับน้ำธรรมดานะคะ ไว้ล้างหน้าเราได้ เลยนะ โอเค เหลืออีกตรงนี้อีกนิดนึงนะคะ เดี๋ยวล้างหน้ากันนะ อันนี้พอกเสร็จแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเราล้างจุดสุดท้ายกันที่ติดลายผมนะคะ